อ่ะเดี๋ยวนักเรียนมาดูตัวอย่างถัดไปของการนำลำดับเรขาคณิตไปใช้นะครับ ตัวอย่างนี้ในเมืองหนึ่งมีประชากรอาศัยอยู่แสนคน ถ้าจำนวนประชากรในเมืองนี้เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ในทุกปี ถามว่าอีกสิบปีข้างหน้าจะมีจำนวนประชากรในเมืองนี้ประมาณ กี่คน คำว่า สองเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นั่นแสดงว่ามันเพิ่มขึ้น แบบ คงที่ก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ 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 เป็นการเพิ่มแบบทวีคูณ นั่นก็คือลำดับ เรขา ใช่ไหมครับ เรามาการหาลำดับเรขาก็อย่างที่เรา รู้กันนะครับเราต้องเอาสูตรมากางก่อน เอ เอ็น เท่ากับอะไรนะครับ เอ หนึ่ง R ยกกำลัง n ลบหนึ่งเราจะต้องทราบสองส่วนก็คือ เอ หนึ่ง กับ เราต้องรู้ เอ หนึ่ง กับอะไรครับ กับ R ให้ได้ ถ้าเรารู้ตัวนี้ปุ๊บเราก็จะสามารถไปหาคำตอบได้ ข้อนี้เขาให้อะไรมาแล้วบ้างให้อะไรมาแล้วบ้าง หนึ่งแสนคืออะไรครับ นักเรียนหนึ่งแสนคือ
เอหนึ่ง
เอ หนึ่ง ใช่ไหมครับหนึ่งแสนโอเคนะ เอ หนึ่ง เราทราบแล้วคือหนึ่งแสน โอเค มาต่อกันที่ R R คืออะไรครับ มันมีเลขอยู่แค่นี้มีเลขอยู่สามตัว R เธอคิดว่าตัวไหนครับ สอง สองเปอร์เซ็นต์หรือสองเฉยๆหรือยังไง ลองคิดดีๆ ความหมายของ สองเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไงถ้ามีถ้าปีนี้ร้อยคนปีหน้าจะมี
สองร้อย ร้อยสอง
ร้อยเท่าไหร่ ร้อยสองใช่ไหม อัตราการจำนวนนี้ประชากรเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ทุกปี สองเปอร์เซ็นต์ ทุกปี
สองร้อยคน
สองเปอร์เซ็นต์ ทุกปี คือ สองเปอร์เซ็นต์ ของ
ของหนึ่ง
ของแต่ละปีนะ สมมติปีนี้หนึ่งร้อยปีหน้าเป็นร้อยสอง ปีต่อไปต้องเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ของร้อยสองนะไม่ใช่เพิ่มขึ้นทีละสองคนสองคนนะ คิดออกไหม ความหมายคำว่า สองเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์มันต้องไปเทียบกับฐานที่มีอยู่ทั้งหมด สมมติสมมติครูยกตัวอย่างว่า ปีแรกเนี่ยหนึ่งร้อยคน ปีที่สองก็จะเป็นร้อย สอง พอปีที่สามเนี่ย จะต้อง สองเปอร์เซ็นต์ ของร้อยสองอ่ะ นะครับบวกเข้าไป นะครับบวกเข้าไป ก็ต้องคูณด้วยใช่ไหมครับคูณด้วย คูณด้วยแต่เธอย้อนกลับไป ร้อยกลายเป็นร้อยสอง เราก็มองว่าเฮ้ยอาจารย์มันบวกสองใช่ไหม เธอก็จะคิดอย่างนี้ใช่ไหม บวกแน่นอนแหละแต่การที่มันเพิ่มขึ้น แบบนี้ นะครับแต่พอปีต่อไปมันไม่ใช่ร้อยสี่นะ มันไม่ได้บวกสองแล้วนะ สองเปอร์เซ็นต์อ่าเดี๋ยวคิดคิดใหม่นะครับ ถอยกลับก่อน หนึ่งร้อยคนคือตัวนี้ สองเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยคือเท่าไหร่ครับ ก็เอา สองเปอร์เซ็นต์ นี่คือส่วนด้วย ร้อย ของก็คือคูณ มันเลยตัดทอนกันเลยกลายเป็นเลขสองเฉยๆใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิด สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะเพราะฉะนั้นปีที่สองเลยได้หนึ่งร้อยสองคนใช่ไหมครับเอาเลขสองนี้ไปบวกกับ ร้อยตัวแรกกลายเป็นร้อยสองเนาะ สองเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยสองปีที่สองนะครับ ข้อสองส่วนหนึ่งร้อยคูณกับร้อยสอง มันตัดไม่ลงนะเนี่ยตัดไม่ลง ก็กลายเป็นสองร้อยสี่ หารได้หนึ่งร้อย หรือ สองจุดศูนย์ สี่ คนคนนะครับ ตัวนี้ก็จะเขียนว่า เอา สองจุดศูนย์สี่ ไปบวกเข้ากับ หนึ่งร้อยสองเดิมที่มีอยู่ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์สี่ แล้วก็จะคิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์สี่ สองเปอร์เซ็นต์ ของมันเป็นเท่าไหร่ก็จะเข้าไปอย่างนี้ นะครับ เราก็จะมาหา R ใช่ไหม R ใช่ไหม R หาจากไหนนะ ตัว ขวาหารด้วยตัวซ้าย ลองเทสดูนะนักเรียนกดกดมือถือก็ได้หนึ่งร้อยสองหารได้ร้อยอ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้หนึ่งร้อยสองหารได้ร้อยฝั่งนี้ หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์สี่หารด้วยหนึ่งร้อยสองได้เธอตอบค่า R ให้ครูหน่อยเอาคู่คนละคู่ครับ
หนึ่งจุดศูนย์สอง
หนึ่งจุด
ศูนย์สอง
ฝั่งนี้ล่ะ
ห้าสิบสองจุดศูนย์สอง
ฮะ
ห้าสิบสองจุดศูนย์สอง
หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์สี่หารด้วยหนึ่งร้อยสอง
หารด้วยร้อยสองหารด้วยสอง
เอาเลขที่ติดกันไงนักเรียน
หนึ่งจุดศูนย์สอง
ได้เท่ากันไหม
ค่ะ
มันต้องเท่ากันอยู่แล้วใช่ไหมครับ สรุป R ให้เธอเอาร้อยสองหารด้วยหนึ่งร้อย ก็จะออกมาเป็น หนึ่งจุดศูนย์สอง เราได้ R ได้เรียบร้อยครับ R แล้ว งงไหมงงไหม มีที่มานะทำไมได้ร้อยสองก็ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ไปบวกเข้าก่อน ตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์สี่ กดแล้วนะ หารด้วยหนึ่งร้อยสองใช่ไหมเบสกดให้ครูอีกรอบที หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์สี่หารด้วยหนึ่งร้อยสอง ได้
หารร้อยสอง
หารด้วยร้อยสอง
หนึ่งจุดศูนย์สอง
เท่าเดิมถูกไหมครับเพราะ
ครับ
R ได้แล้ว มีอะไรอีกครับเลขสิบคืออะไรครับ
N
N ใช่ไหม N เดี๋ยว ถามก่อน มันมี N เธอจะเป็นสิบหรือสิบเอ็ดเรามาคุยกัน ตอนนี้ เอ หนึ่ง คือแสนคนคือสตาร์ทใช่ไหมครับ ดูคำถามครับอีก สิบปี คำว่าอีกสิบปีเขาถามหา A เท่าไหร่ A สิบหรือ A สิบเอ็ด คิดดีๆ ตอนนี้ เอ หนึ่ง คือหนึ่งแสนคน เอ หนึ่ง คือหนึ่งแสนคนเขาถามว่าอีกสิบปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นเขาถามหา A เท่าไหร่ A สิบเอ็ด นะครับ ไม่ไม่ใช่สิบนะนึกออกเนาะ ถ้าเธอ เอ หนึ่ง เขาไม่นับถูกไหมครับ เอ หนึ่ง เป็นจุดสตาร์ทอีกสิบปีเพราะ ก็นับไปเลยครับปีก็เป็น เอ สอง เอ สาม เอ สี่ A ถึง เอ สิบเอ็ด เพราะโจทย์หา A เท่าไหร่ครับ เอ สิบเอ็ด อ่ะรบกวนนักเรียนแทนค่าในสูตรของเราดูซิจะได้คำตอบเท่าไหร่ นะครับ เอ สิบเอ็ด เท่ากับ เอ หนึ่ง R ยกกำลังสิบเอ็ดลบหนึ่งใช่ไหมครับ อ่าสิบเอ็ดลบหนึ่งฝั่งนี้ครูขอลบลบเคลียร์ตัวนี้ออกนะ ลองแทนค่าเข้าไปครับ เอ หนึ่ง ก็รู้แล้ว R ก็รู้แล้ว นะครับ เราก็จะได้คำตอบ <coughs> โอเค เอ สิบเอ็ด ก็จะเท่ากับ เอ หนึ่ง ก็คือหนึ่งแสนใช่ไหมครับ หนึ่งแสนคูณกับ R R คือ หนึ่งจุดศูนย์สอง ยกกำลังสิบเอ็ดลบหนึ่งก็คือยกกำลัง สิบ นะครับยกกำลังสิบ นั่นก็คือ หนึ่งจุดศูนย์สอง ยกกำลังสิบ เครื่องคิดเลขกดไหวไหม หนึ่งจุดศูนย์สอง คูณกันสิบตัว
เฮ็ดเฮ็ดจั่งใด
หนึ่งจุดศูนย์สอง คูณกันสิบตัวอ่ะ ถ้าไม่ไหวครูครูจะใช้อ่า Excel คูณให้ หนึ่งจุดศูนย์สอง เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สอง ยกกำลัง สิบ ยกกำลังสิบครับ ใช่ไหม หนึ่งจุด สองหนึ่งแปดเก้าเก้าสี่สี่สอง หนึ่งจุด สองหนึ่งแปดเก้าเก้าสี่สี่สอง เขียนเขียนเขียน
เอาเป็นหนึ่งจุดสองสอง
มันจะปัดเดี๋ยวแล้วเลขมันหลายตัวเอาให้ครบก่อนหนึ่งจุดเอาเดี๋ยวหนึ่งแสนกันนะ คูณกับหนึ่งจุดสองหนึ่งแปด เก้าเก้าไปเก้าตัวเดียว เก้าสองตัวสี่สี่สอง ครับตัวนี้เราก็คูณกับแสนคูณกับแสนก็ทำให้ทศนิยม ห้าตัวใช่ไหมครับศูนย์ห้าตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าก็จะเป็นหนึ่งสอง แปดเก้าเก้า จุดสี่สี่สอง คนประมาณนะครับประมาณ ประมาณ โอเคครับประมาณนี่ครับ ส่วนทศนิยมก็ไม่เอาก็ได้ไอ้ท้ายอ่ะคนมันไม่เป็นทศนิยมอยู่แล้วแต่นี่คือหลักการประคำนวณนะ ปีที่สิบเอ็ดจะมีทั้งหมด หนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งแปด
หนึ่งแสน
โอ้
หนึ่งแสนสอง
เลขกูหายไปตัวหนึ่งหนึ่งสอง
เลขหนึ่งผู้หายไป
ใช่ใช่ใช่ขออภัยครับหายไปตัวหนึ่ง ขออภัยครับหนึ่งสองหนึ่งแปด เก้าเก้าครับคน อันนี้ท้ายนี้เอาออกเลยนะครับ หนึ่งสองหนึ่งแปดเก้าเก้าคน โอเคประมาณ คนเพิ่มไปตั้งสองหมื่นเอ็ดเนาะประมาณครับ นี่ก็คือวิธีการ เราต้องหา เอ หนึ่ง ให้ได้หา R ให้ได้รู้ว่า N เป็นเท่าไหร่ครับจบ สูตรก็มีแค่นี้แทนค่าหา แทนค่าหา โอเค นะครับ